สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนและแล้วเราก็ได้มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับลาเกมเศรษฐี วันนี้ผมจะมาเล่นเกมเศรษฐีเหมือนเดิมนะทุกคนไอตัวเนี้ยทุกคนเมื่อกี้แบบ มันล้อเลียนผมมันเจ็บใจมาก แล้วคือหลังจากนี้คือมันได้เล่นก่อนใช่ไหม ผมจะส่งสติกเกอร์หลังจากที่ผมชนะให้ดูนะทุกคน แล้วมันบอกว่ามันขอโทษใช่ไหม คือ ถามว่ามันเจ็บใจไหมมันก็เจ็บใจมากเลยแต่ว่า ก็มาดูกันตานี้นะว่าเราจะเอาชนะเขาได้ไหม อ๋อลงคุกเลยเหรอ นี่เห็นไหม เดี๋ยวเราจะ กำจัดนางเป็นตัวสุดท้ายเลยนะทุกคน เป็นยาน100% เอาไปเสวยทั้งสองตัว เดี๋ยวลองให้ใส่เขาก่อน ยอมไหมล่ะ หายไปเลยทุกคน นี่ทุกคนเป็นอะไรที่สมน้ำหน้ามาก แล้วหลังจากนี้ก็ กำจัด ตัวนี้ต่อนะ โอ้โห ตุยเถอะออกมา โอเค เบิร์นสองนะ ไปยังเมืองแพงที่สุด แล้วก็วนถอยหลัง ลงตรงที่เดียวกับเขาเลยนะ หายไปซะ แต่นี่เจอโครตัวเดิม ไม่เขาเรียกว่าเป็นโครเหมือนเดิม แต่ไม่ใช่ตัวเดิมนะคือเป็นโครเหมือนกัน แต่ว่า ไม่ใช่ตัวเดิม ไอตัวนี้เป็นตัวเดิมนะ สงสัยจะแค้นเราด้วยตัวนี้ มันเป็นแค่บอทหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะ แต่ตัวที่น่ากลัวที่สุดก็คงจะเป็นตัวนี้เหมือนเดิม เดี๋ยวเราต้องไปกำจัดไอตัวนี้ก่อน มันเล่นเป็นซะด้วยนะ ก่อนเราต้องไปยึดเมืองนี้ก่อน เพราะมันมี ถ้าเกิดแต่แรกอะเรายังไม่โดน เราก็เลยต้องยึดแต่นี้แหละ โอ้โห โดนซะแล้ว อุ้ย ดีนะที่ไม่โดน เอฟเฟกต์กุหลาบ เนียนเป็น auto ด้วยนะ คิดว่าเรารู้ไม่ทัน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเซตที่ผมจัดมา <coughs> มีดังนี้เลยนะทุกคน จมูกตันมากทุกคนเนื่องจากอากาศมันเปลี่ยนแปลงนะ ต้องขออภัยด้วย ยังไง โอ้โห ไม่ออกซะด้วยนะ กลับหลังไม่ออกทุกคน ไปตรงนี้ก่อน เบิร์นให้ได้เบิร์น10ไม่เบิร์น ทำอะไรไม่ได้ด้วยนะต้องให้เบิร์นนะเพราะว่า ไอ้ฝั่งนั้นมันมีเมืองเขาหมดแล้วไง ดูมันรอด มันโจมตีเราได้แค่ครั้งเดียวทุกคน อย่ากลัวมัน อุ๊ยออกด้วย ดอกกุหลาบต้องสาป โดนซะแล้ว เราอย่าโดนดอกกุหลาบพอ ถ้าเป็นแบบนี้เราเห็นทางแล้วทุกคน เราต้องเล่นวิกเท่านั้น ไอ้ผีนี่ก็มาแย่งคืน ถ้าเคที่ตุยนะทุกคนเราก็มีโอกาสที่จะ เล่นคูณ5อยู่นะ เดี๋ยวเราจะตุยก่อนไหมมาดูกัน โอ้โห ไม่เป็นไรทุกคน แต่อันนี้ได้เล่นเป็นคนแรกเลยนะ ถ้ากรณีแบบนี้บอกเลยเราต้องเล่น ในไลน์คือทำยังไงก็ได้ให้คุมพื้นที่ให้ได้เยอะที่สุดนะ คือไปอยู่แถวที่ โอ้โห กะจะ วางแผนไว้ดูไม่ออกเลย 85% นะ ไนกี้ทำอะไร อ๋อ โห ดวงดีไปอีก ดวงดีมาก โดนตัดนางฟ้านะ ไนกี้เสียเปรียบเนื่องจากว่า มันเจอโครแพทิสโครนะ เอา โดนขังไปอีกนะสงสารมาก ตัดนางฟ้าอีกเหรอ ใจร้ายใจดำจริงๆ เดี๋ยวฉันจะช่วยเธอเอง เอลโลนี่ คือถ้าตานี้ไม่ออกนี่คือไม่ใช่แล้วล่ะ มันสะสมเป็น 85% แล้วอะ ตัวที่ต้องกำจัดเป็นตัวแรกก็คือไนกี้ ใช้การไหม ถ้าใช้ก็โดนตัด บอกแล้ว มาเลย อยากยึดก็ยึดไป เอาไปสวยนะไนกี้ ยังอยู่ใช่ไหม ได้ เอาไปเสวย หายไปซะ เบิ้ลเยอะเกิน ฉลาดมาเอามาช้อนตัวเองทุกคน ไปไหมล่ะ นึกว่าจะฉลาดที่ไหนได้ มันเกมมันโคตรอวยเลยนะ ออกไปเสวย หายไปซะ โอเค แต่นี้เจอไนกี้2 โอ้โห 2ตัวนะ กับเอ้ย1นะ ได้เล่นเป็นคนแรกซะด้วยตัวนี้เป็นตัวเดิมนะ เอ๊ะสองตัวนี้มันเหมือนกันเลย อ๋อไม่เหมือนตัวนี้น่าจะเป็นตัวเดิม ส่วนตัวนี้ตัวเดิม ตัวนี้ตัวใหม่ หลบให้ไกลๆตีน ไนกี้เราต้องคุมพื้นที่ให้หมดนะ โอ้โหดูสิก่อลอยฟ้า ดีที่มันโยนไปด้านหลังโอ้โห ใครยิงระเบิดเนี่ย เดี๋ยวก่อนระเบิดใครต้องกำจัดคนนั้นเป็นคนแรก ขอดูก่อนสิ น่าจะเป็นไอตัวนี้หรือเปล่า ระเบิดตามใจชอบ ตัวนี้แหละ3 4 5ดูยิงระเบิดรัวๆเลย เอา มุดหลุมได้ ไอตัวนี้มันมีมุดหลุมเหรอ เมื่อตกหลุมดำโอกาส80ย้ายทันทีไปยังพื้นที่ของฉัน มีมุดหลุมด้วยชิ้นนี้ไม่เคยรู้มาก่อนไม่ธรรมดานะเนี่ย นึกว่าสร้างหลุมดำอย่างเดียวนะ ผีเสื้อใครอ่ะ มีผีเสื้ออีก อีกรอบไหม ให้ออกมานะ โอ้โหยิงระเบิดโคตรบ่อยเลย ยิงได้แค่แต่เดียวจ้า เพราะมันมีเมืองเดียวตรงนั้น เสียใจด้วย ทีนี้แหละเธอเอ๋ย ยิงระเบิดบ่อยนะใช่ไหม เดี๋ยวก่อน จะไม่ให้ได้พูดได้เกิดอีกเลย ยิงระเบิดบ่อยใช่ไหม เอาไปเสวย แลกเปลี่ยนเมือง กักขังหน่วงเหนี่ยว ตัดนางฟ้าหายไปซะ มีกักขังด้วย นางก็ไม่ธรรมดานะ เอาไปเสวย นางยังซ่าอยู่ทุกคน เบิ้ลไม่ได้ก็สวย เอาไปได้อีกเหรอ มันดวงดีมากดูมัน โอ้ยมันไม่ฉลาด ดีนะที่มันไม่ฉลาด น่าจะเล่นไม่ค่อยเป็นทุกคน โอ้โหเกาะลอยฟ้าไม่ทำงาน อย่าเบิ้ลพอ ทีนี้แหละเธอเอ๋ย เอาไปเสวย เด้งไปเมืองที่แพงที่สุด หายไปซะ เป็นยังไงล่ะ โอเคนะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ อย่าลืมกดติดตามให้เราด้วยนะ มาแบบงงๆแล้วก็ไปแบบอย่างเท่อะทุกคน โอเค ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็เหมือนเดิม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้เราด้วยนะ บ๊ายบายไปละ